หลังจากที่อิหร่านและเยเมนได้มีการตอบโต้สหรัฐแบบจัดหนักแบบไม่เกรงใจใครทำให้สถานการณ์ของสหรัฐเองไม่มีประเทศใดเชื่อฟังคำเรียกร้องของสหรัฐให้เข้าไปร่วมในปฏิบัติการในครั้งนี้โดดเดี่ยวยับเยินบนแผ่นดินตะวันออกกลางจึงส่งผลให้เกิดอาการแปลกๆกับสหภาพยุโรปหรือ EU รวมถึงรัฐบาลของสหรัฐเองก็มีท่าทีที่แปลกไปกลับมาสนับสนุนให้เกิดรัฐของปาเลสฟังไม่ผิดครับอย่าว่าแต่แฟนข่าวอึ้งเลยครับ WAYTNEWS ก็อึ้งเหมือนกันเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟัง สำนักข่าว AP News จากนิวยอร์กสหรัฐได้มีการรายงานว่ารัฐสภายุโรปได้มีการเรียกร้องให้มีการหยุดโจมตีถาวรในฉนวนกาซาเป็นครั้งแรกและให้มีการเริ่มความพยายามทางการเมืองเพื่อค้นหาแนวทางแก้ไขระหว่างเอลและปาเลสมติดังกล่าวได้รับการอนุมัติด้วยคะแนนเสียงเห็นชอบ312เสียงคัดค้านเพียง131เสียงและงดออกเสียง72เสียงในห้องประชุมใหญ่ของสตราสบูร์กเมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาแสดงให้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญกับจุดยืนก่อนหน้านี้ของรัฐสภาและเสียงเรียกร้องก็ได้เพิ่มขึ้นในขณะที่มียอดผู้ดับชีพในฉนวนกาซาขณะนี้พุ่งสูงถึงเกือบ 30,000 รายตามระบุของกระทรวงสาธารณสุขของ UN สมาชิกสภานิติบัญญัติของยุโรปยังแสดงความกังวลอย่างยิ่งต่อสถานการณ์ด้านมนุษยธรรมที่ไม่ดีเลยในฉนวนกาซาและขอให้มีการฟื้นฟูวิธีแก้ปัญหาแบบ2รัฐเพื่อเป็นการยุติการยึดครองปาเลสของเอลเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาอันโตนิโอ กรูเตเรสเลขาธิการสหประชาชาติได้มีการประณามเอลสำหรับการถูกดับชีพของพลเรือนชาวปาเลสในฉนวนกาซาและกล่าวว่าเป็นเรื่องที่ยอมรับไม่ได้ที่จะต่อต้านสถานะรัฐของปาเลสกูเตเรสได้มีการเรียกร้องให้หยุดโจมตีทันทีและปล่อยตัวนักโทษชาวปาเลสก่อนที่จะสายเกินไปเขาได้มีการกล่าวประณามเนธันจุกรูว่าการถูกดับชีพของเจ้าหน้าที่สหประชาชาติในเหตุการณ์ในครั้งนี้ถือเป็นโศกนาฏกรรมอันสะเทือนใจสำหรับองค์กรของเราครอบครัวของเขาและสำหรับผู้ที่พวกเขาได้ทำงานอยู่ในฉนวนกาซาและเรียกร้องให้เกิดความมีเสถียรภาพของสองรัฐโดยตั้งรัฐปาเลสและเอลตามที่ไบเดนได้เสนอไว้ก่อนหน้าฟังไม่ผิดครับตามที่ไบเดนได้เสนอไว้ก่อนหน้านอกจากนั้น Blockdit World Update ได้มีการรายงานอีกว่าไบเดนเกิดความละล้าละลังเพราะสหรัฐเคยแพ้สงครามต่อเยเมนมาแล้ว3ครั้งในรอบ20ปีนั่นคือปี 2547 2558 และ 2564 จึงควรเริ่มพิจารณาเพราะตามแผนนั้นก็คือการยกพลขึ้นบกและบ่อนทำลายอิทธิพลของอิหร่านจากนั้นได้มีแผนการในการมุ่งสร้างสถานการณ์ปลุกปั่นที่ภูมิภาคอื่นๆเช่นไต้หวันฟิลิปปินส์เกาหลีใต้และประเทศอื่นๆเป็นอันดับถัดไป สื่อวอชิงตันโพสต์ได้มีการรายงานว่าสหรัฐมุ่งหวังที่จะรุกรานเต็มรูปแบบที่จะช่วยยึดครองเยเมนให้ได้สักระยะหนึ่ง เช่นที่เคยทำกับอิรักและอัฟกานิสถาน แม้ว่าภายหลังจะพ่ายแพ้ยับเยินก็ตาม สหรัฐได้เริ่มก่อชนวน โดยโจมตียุทโธปกรณ์ทางอากาศต่อเยเมนนาน 10 วัน แต่ไม่สามารถทำอะไรได้เลย แถมยังถูกสวนกลับ ถูกตอบโต้ด้วยการโจมตีเรือรบเรือสินค้าของสหรัฐอังกฤษเอลในทะเลแดงและอ่าวเอเดนหนักกว่าเดิมอีก โดยปกติก่อนการเลือกตั้งใหญ่ทุกครั้ง สหรัฐจะต้องมีการก่อการรุกรานกับประเทศอื่น เพื่อหวังเรียกคะแนนนิยม ฝ่ายบริหารของไบเดนจึงได้ตกลงกับกลาโหม ในการเริ่มทำการรุกรานทางตะวันตกของเยเมน แต่ในขณะเดียวกันในรัฐสภาของสหรัฐได้มีการระดมการต่อต้านนักการเมืองสัญชาติเอลที่จะเป็นรัฐบาล ซึ่งไบเดนเองก็อาจจะโดนปลดแล้วเลือกตั้งใหม่ ซึ่งอัลจาซีราได้มีการรายงานถึงผลโพลระบุว่าจุดยืนของประธานาธิบดีโจไบเดนต่อการรุกรานของเอลในฉนวนกาซาที่จะส่งผลกระทบต่อความชื่นชอบในการลงคะแนนเสียงของพวกเขาในการเลือกตั้งประธานาธิบดีที่กำลังใกล้มาถึงนี้ ในช่วงเวลาการเลือกตั้งประธานาธิบดีครั้งล่าสุด เชื้อสายเอล 8 ใน 10 คน ได้มีการระบุว่าพรรคเดโมแครตนโยบายของสหรัฐต่อเอลและการรุกรานในฉนวนกาซาได้แบ่งแยกชาวอเมริกันเชื้อสายเอล คริสซูนูนูผู้ว่าการรัฐนิวแฮมตอบโต้เมื่อต้นปีที่แล้ว ต่อโอกาสที่คณะกรรมการแห่งชาติประชาธิปไตย หรือ DNC จะถอดถอนสถานะของไบเดนจากการดำรงตำแหน่งประธานาธิบดี เรียกว่าโดนซัดจนเซ ทั้งนายเนธันจุกรูและไบเดนกำลังจะสิ้นอำนาจ และไร้ที่ยืนทางอำนาจ ซึ่งวิเคราะห์ได้ว่าเมื่อสถานการณ์เข้าสู่ความเพลี่ยงพล้ำไซออนกำลังจะโยนความผิดให้กับแพะทั้งสอง เพราะเงินอาวุธกำลังคนกำลังจะนำพาชาติทั้งสอง เข้าสู่ภาวะล่มสลายโดยบริบูรณ์ติดตามข่าวสารความจริงแบบนี้ที่ WAYTNEWS กดไลค์กดติดตาม หรือดาวน์โหลดไว้นำไปเผยแพร่ต่อได้ทุกแพลตฟอร์ม เพราะความจริงไม่มีลิขสิทธิ์พบกันกับคลิปหน้าที่ WAYTNEWS ครับ